Lay and put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to earth. I'd like to say this gets more clear when it's more cloudy every day. But summer's gonna come and burn the stormy clouds and all the doubt away. Sleep, little girl, 'cause when you wake it's gonna be a different world. So close your eyes and say goodbye to
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มือไม่ว่าง
<laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านช่วงนี้มือไม่ว่างจริงๆนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สัตว์เอ
สัตว์เอ๋ย Oh my pet
๋ย Oh my pet นี่ ตอนนี้น้องเหมือนเป็น
อืม
my เป็น your pet
ตอนนี้พี่มีเพื่อนเคียงคู่รู้ใจของพี่แล้ว
มีแล้วเหรอ
นี่ไง
ใช่ของตัวเองหรือเปล่า
ยืมเข้ามา
เอาเป็นว่าน้องยังอยู่กับเรานะ
ใช่แล้วนะฮะ เมื่อวานนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราคงทราบแล้วว่าเราพูดกันถึงเรื่องนี่กระต่ายฮอลแลนด์ลอบนั่นเองนะฮะ
น่ารักมาก
น่ารักมากที่สุดในโลกเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาพูดต่อกัน
เอาให้จบ เอาให้เคลียร์
เอาให้จบนะ เมื่อวานเรารู้ถึงประวัติความเป็นมาของเขาแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลี้ยงดูเขานะครับ ว่าเลี้ยงดูยังไงนี่เริ่มต้นด้วยการต้องอุ้มเขาแล้วก็ให้การให้อบอุ่น
ให้ความรักความอบอุ่น
ตอนนี้พี่พยายามให้อยู่พี่กลัวอย่างเดียวคือเขาจะฉี่ใส่พี่เท่านั้นเอง
เขาก็ให้เราบ้างนะ ให้ความอบอุ่นกับเจ้าของบ้าง
อ่าโอเค นะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่ดูรายการของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปเนี่ย
ค่ะ
คุณคงจะทราบกันแล้วนะฮะว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีที่ได้
ได้รับน้องเม่นแคระ
น้องเม่นแคระไปแหมทำอย่างนี้เหมือนกับถือไว้
<laughs> ประมาณน้องตัวประมาณเท่านี้ไงก็เลยทำมือ
ประมาณนี้แต่เอาจริงๆเราไม่ค่อยกล้าจับอะไรเรากลัวนะ
กลัวยังกล้ากลัวกันอยู่อะมันยิบยิบ่ยิบยิบนะ
ใช นะฮะคุณผู้
น้องก็ import ไปไกลแล้ว
ใช่แล้วนะฮะไปถึงลำพูนนู่นแน่
<laughs> ใช่แล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะจัดส่งเข้าไปให้เร็วที่สุดนะจ๊ะสำหรับคนที่ได้รับรางวัลเป็นน้องเม่นแคระไปนะครับ สัปดาห์นี้ก็เช่นกันนะ เราก็มีเกมแล้วก็มีของรางวัลมาแจกเช่นกัน
เกมนี่บอกไว้ก่อนว่าง่ายมากๆ
ใช่เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่คุณส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาว่าคุณชมรายการของเราเนี่ยเพราะอะไร
ชอบอะไร
ชอบอะไรบ้าง อืม
อะไรมันโดนใจ
จี๊ดอ่ะ
เออ ชอบชอบตรงไหนอะไรบอกมาที่สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก
ใช่แล้ว
ค่ะ
นะแค่นี้เองนะครับผมส่งเข้ามาสามข้อความแรกที่โดนใจที่สุดนะฮะทางทีมงานของเราเมื่อเลือกกันออกมาแล้วนะคุณก็จะได้ไปเลยเป็น กระเป๋าอะ
กระเป๋าสะพายสุดสวย
มันแบบมันเก๋อะ
มันเป็นกระเป๋าสะพาย
คือ คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าพี่จ๊อบไม่กล้าทำอะไรเลยพี่จ๊อบถืออยู่นิ่งๆมากเลยเพราะกลัวน้องจะตกนะฮะต้องบอกก่อนจริง
อืม นี่แล้วน้องก็หน้าเหมือนจะหลับตลอดตาปรือมาก
ๆน้องแบบว่า อืมเริ่มจะเคลิ้มแล้วนะครับเอาเป็นว่าคุณที่ส่งเข้ามานะครับสามท่านแรกก็จะได้กระเป๋าไปเลยสามท่านแรกที่ได้ข้อความโดนใจนะอันนี้ต้องบอกก่อน
ได้ไปเลยสามเลือกเอาสามสี
ได้ไปเลย อืมอยากจะใส่น้องหมาน้องแมวน้องอะไรก็ได้ เต็มที่เลยนะฮะ
เต็มที่หมายถึงใส่เข้าไปไม่ต้องเต็มที่มากนะเพราะว่าเดี๋ยวแน่น
เออ เอออย่าเดี๋ยวแน่นนะคุณสบายดีได้ไหม
อืม ไม่ได้ไม่น่าจะได้ให้ยิบดูจากขนาดแล้ว
เออเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ต้อง <laughs> ลอง
ก็ ลองลองดูแล้วกันเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะฮะอ่าแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีนี้
ค่ะ อ่ะ นี่
โอ้โห
บอกแล้วว่าเป็นกระเป๋าสะพายเก๋ๆสุดสวย
จ้า ดูเนี่ยด้านบนเวลาเขาเอาเข้าเนี่ยเขาก็จะเอาเข้าไว้ด้านบนนะจ๊ะนี่สามารถเปิดได้จะมีรูระบายอากาศฉะนั้นเนี่ย
มีทุกด้าน
สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะหายใจออกแน่นอนแล้วก็เวลาเราไปเดินพารากอนหรือว่าเราไปเดินที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยใช้ได้เหมือนกันอ่ะอันนี้ลองเปิดให้ดูเลยเอออ่ะเปิดให้ดูหน่อย
แน่นอน ลองเอาน้องไหม เราเทสกระเป๋าด้วยกันให้น้อง ลงไปอยู่ในกระเป๋าได้ไหม
เปิดอีกอันหนึ่งอ่ะเออจ้ะอันนั้นนะจ้ะเออเนี่ยจ้ะ
ด้านนี้เหรอคะเขาจะมีหลายชั้นนะคะ
อ้าวเดี๋ยวเอาน้องพาน้องลงไปนะฮะ
ค่อยๆนะคะ
ไปแล้วตอน่นี้น้องก็ไปอยู่ข้างในแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดให้คุณผู้ชมดูนี่
นี เราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ <laughs> เราไม่ได้เล่นมายากลนะ
น่ารักเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่าน้องเขาไปอยู่ข้างในน้องทำท่าแบบงึกงักงึกงักงงมากเลยพี่จ๊อบรู้สึกเป็นอิสระ
<laughs> ปลดปล่อย
เอาเป็นว่าตรงนี้นะครับผมก็มอบให้เลยสำหรับคนที่
น้องอยู่ในนี้ก่อน
เล่นเกมของเรานะครับเป็นผู้ชนะทั้งสามคนนะจ๊ะแล้วก็จะประกาศผลในสัปดาห์ต่อไปนั่นเองแต่สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการเลี้ยงดูกระต่ายที่เขาเรียกว่า
หูตก
เออกระต่ายหูตก
น้องกระต่ายหูตก
นะฮะที่เรียกได้ว่า
ค่ะ เขาถือไว้อย่างนี้
เลี้ยงดูยังไงให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับผมมาดูกันในช่วงหน้าแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยสำหรับใครที่อยากจะติดต่อกับรายการของเรา
ก็ยังติดต่อได้อยู่ไม่ใช่ว่าเล่นเกมได้อย่างเดียวเพราะว่าช่องทางอื่นของเราก็ยังทำงานอยู่ปกตินะคะที่อีเมล
อืม เอ อ จ้า
sharetvthailand แอท จีเมล ดอท คอม อันนี้ก็เต็มที่เลยอยากโพสต์อยากทำอะไรยาวๆ
ครับ ใช่แล้ว นี่น้องต่ายทำไรน้องต่ายยังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่ไหนใช่ไหม
อีฟขออนุญาตเอาน้องวางดีกว่าสงสารน้อง
เออ อีกหนึ่งช่อง อีกหนึ่งช่องทางนะที่
อ่าอีกหนึ่งช่องทาง
ต้องการจะ ติดต่อกับเรานะครับผมก็มาทาง Facebook ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลชโอ
และ Oh my pet
my pet อันนี้ก็ไปพูดคุยกันได้สามารถที่จะไปโพสต์รูปโพสต์คลิปอะไรก็ได้นะฮะหรือว่าอยากให้รายการของเรามีอะไรเนี่ยก็ส่งเข้ามา
โชว์ โชว์น้องๆตัวเองก็ได้หรือว่าขอมาได้หรือว่าอยากมาออกก็บอกเราได้
ใช่ ครับ บอกได้เช่นกัน
ได้เหมือนกัน
อีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายเลยนะฮะก็คือเขียนเข้ามาทางจดหมาย
อืม
นี่ตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะฮะก็ส่งกันเข้ามาวงเล็บไว้สักนิดนึงว่าเออส่งให้รายการสัตว์เอ๋ยนะฮะจะได้รู้ว่าส่งไปรายการไหนไปโผล่นมสดก็อาจจะเจอน้องอีฟแต่ว่าน้องอีฟก็ไม่สามารถจะตอบได้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์เออ
ได้เหมือนกันที่อยู่ขึ้นแล้ว อ่ะ ตอบ แต่ไม่เป๊ะตอบได้บ้างแต่ไม่ครบ
นั่นน่ะสิเอาเป็นว่าส่งเข้ามาให้รู้แล้วกันว่ารายการของเรานะฮะแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่ง
อืม อะไร
ไอ้ก เดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วไง
อะไรอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวจะปีใหม่แล้ว
อีกนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมหลังจากปีใหม่ไปเนี่ยรายการของเราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนิดๆหน่อยๆแต่บอกได้เลยว่าความสนุกความหรรษาความน่ารักทุกอย่างเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ
คือสาระ
สาระความบันเทิงที่จะเพิ่มเข้ามาในรายการของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นมากขึ้นเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญที่เป็นแขกประจำของเราเลยแหละ
เป็นแขกประจำแล้วก็เป็นแบบตัวจริงอ่ะทุกคนยอมให้
ตัวจริงใช่แล้วนะครับนั่นก็คือ
เพราะว่าไม่มีใครรู้เท่าเขาแน่นอน
อืมนั่นก็คือสัตวแพทย์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยคุณมีคำถามมีปัญหาอะไรสงสัยเนี่ยส่งเข้ามาในรายการของเราได้เลยตั้งแต่วันนี้เลยนะเพราะว่าเออเราจะได้เตรียมคำถามไว้แล้วก็ไปถามกับสัตวแพทย์ที่เขารู้รู้เรื่องจริงๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเราเลยจะได้รู้คำตอบ
ได้หมด แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบกัน
อ่าในรายการของเรานะครับจะเพิ่มเวลาตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงจากหนึ่งชั่วโมงเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อืม ก็ยืดออกไปเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ครับผมก็เวลาเดิมเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งนะจ๊ะเป็นไงล่ะปีใหม่มาก็ต้องมีอะไรดีๆเข้ามาในรายการ
เที่ยง รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเขาก็ได้รับอะไรใหม่ๆด้วย
ใช่แล้ว เออพิธีกรก็หน้าตาดีวันดีคืน
อืม เอ้ยคืนสู่อะไรคืนสู่ธรรมชาติ
เออ อย่าพูดอย่างนี้สิ
ไม่ได้ใช่ไหมดีขึ้น
เฮ้ยจะพูดถึงคืนสู่ธรรมชาติก็โอเคนะ
ก็โอเค
เหมือนอย่างตอนนี้น้องน้ำก็คืนสู่ธรรมชาติไปเรียบร้อยแล้ว
กลับไปแล้วนะ
นะฮะก็สบายใจกันเอาเป็นว่าปีใหม่ก็ล้างบ้านใหม่ทำบ้านใหม่รับสิ่งดีๆแล้วกันแล้วก็รอชมรายการของเราที่มีสิ่งดีๆเออแล้วก็มานั่งดู
นั่งดูล้างบ้านให้เสร็จก่อนเคลียร์บ้านให้เรียบร้อยก่อน
หรือว่าถ้ายังไม่เสร็จก็ช่วงนั่งพักไง
อ๋อนั่งพักก็ได้เหมือนกัน
ก็เราเที่ยงพอดีเลยเนี่ยทานอาหารกลางวันไปก็ดูรายการของเราไป
เพราะอีฟคิดว่าหลายบ้านเนี่ยงานใหญ่งานแบบงานช้างเลยนะล้างบ้านเนี่ย
งานใหญ่ ช้างมากเลยทีเดียว
แต่ก็สู้ๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันต้องผ่านพ้นไป
อืม ครับผมแล้วไง ใช่แล้วเราก็ยังเอาใจช่วยอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะเช่นเดิมว่าวันนี้รายการของเรานะก็เมื่อเมื่อกี้เราอยู่กับพี่ป๊อปใช่ไหม
ใช่แล้ว
นะพี่ป๊อปเป็นเจ้าของฟาร์มนะฮะ บี อะไรนะ บีบันนี่ป๊อป
<laughs> ชื่อเขามีชื่อพี่ป๊อปลงท้ายของแท้ต้องมีด้วยชื่อพี่ป๊อปลงท้าย
โอ้ แน่นอน ต้องมีพี่ป๊อปลงท้ายใช่ไหมของแท้ต้องมีพี่ป๊อปลงท้าย
ต้องมีเออแล้วก็ไปเจอเขาได้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เขาก็ยังอยู่กับเรา
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดกันถึงการเลี้ยงดูว่าเลี้ยงดูกระต่ายเนี่ยเลี้ยงดูกันยังไงเพราะว่าเจอเมื่อเมื่อวานนี้เราพูดกันไปถึงว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
อืมสี
รูปทรง
รูปทรงเดี๋ยว
หัว หู
อ่าเขามีคราว
เออ ขนเออขนเป็นยังไง
คราวคราวคราวอันนี้พี่
คราวเออคราว
อืม
ของเราจะออกแนวเหม็นคาว
ไม่เอาไม่ไม่เหม็นไปคนเดียวน้องไม่เหม็น
เอาเหรอ แล้วเราก็ดูรูปทรงของกระต่ายไปแล้วนะน่ารักมากเลยวันนี้ไปดูที่ว่าการเลี้ยงดูของเขาเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าการเลี้ยงดูกระต่ายจริงๆแล้วเหมือนจะยาก
ค่ะ ใช่
แต่ก็ไม่ยาก
ไม่ยากพี่ป๊อปฝากย้ำไว้ว่าขอแค่มีใจ
แต่ก็ไม่ง่าย มีใจรัก
ว่าอยากจะเลี้ยง
มีใจอยากจะเลี้ยงเท่านั้นก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้
อืม
ผู้ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยฮะ
ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของเขาซึ่งจริงๆไม่ใหญ่อย่างที่คิดเลยถ้าเลี้ยง่
เออ เออ ใช นะฮะวันนี้ลองมาลองดูกันเพราะว่าพี่เองก็เตรียมคำถามไปละ
เพราะว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าจะเลี้ยงเหรอ
อยากมากอยากมากอยากมาก
อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงมากเลยอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
คราวนี้ได้เลี้ยงชัวร์น้องไว้พักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องมาอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกับเรา
น้องไปพักแล้วนะฮะ เออใช่
ไม่รู้ว่าตัวไหนแหละแต่ต้องมาทำงานมาโพสต์โชว์
พี่ก็กล่าวว่า อย่าไปบอกเขานะเดี๋ยว พี่ก็อาจจะไปสักตัวหนึ่งอะ
เอาไปยังไงเอาไปแบบจ่ายตังค์
ไม่เพราะเขากองกองไว้หลายๆตัวพี่หยิบไปตัวนึงเขาไม่รู้หรอก
ไม่รู้เลยจริงๆไม่รู้ไม่ได้เพราะว่าของเขาแต่ละตัวเนี่ยพันนี่แบบเป๊ะมาก
จริงๆนี่เหรอ
ใช่แล้ว
หลายพัน
หลายบางตัวมันไม่ใช่แค่หลักพันนะบางตัว
หมายถึงตัวหนึ่งแหละ ตัวหนึ่งหลายพัน อ
พูดืให้ตกใจเล่นนะราคา
ม ราคาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่ไม่เมื่อวานไม่ได้ดูเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเสียเสียดายมากๆเลยเพราะว่าเขาเอาแต่ละพันแต่ละแต่ละสีเนี่ยมาให้ดูกันเลยทีเดียว
อืม เห็นพอรู้ราคาแล้วตกใจ
ณจังงังกันเลยทีเดียว
กว่าเขาจะได้มาก็ลำบากนะกว่าจะผสมได้สีนี้พันนี้มา
อ่ะใช่แล้ว อืม
อาหารอีก
ก็บอกแล้วไงว่าพี่จะจิกไปสักตัวนึง
อ่าต้องรอดู
รอดูว่าพี่จะทำสำเร็จไหมนะฮะ
จะจิกเหรอ
<laughs> รู้สึกว่าเขามองพี่อยู่ข้างๆแล้ว
ไม่ได้ รู้สึกว่าต้องข้ามศพอีไปก่อน
เอออ้าว
นี
โดนด้วยกันนะครับ
่เป็นยังไง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่านะว่าเราจะเลี้ยงดูเขายังไงนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่ชัวร์เนี่ยอย่าเพิ่งไปซื้อนะจ๊ะดูรายการของเรากันก่อน
ค่ะเอาให้ชัวร์
นะ เอาให้ชัวร์นะช่วงหน้านะ
ค่ะ